ไอ้แอลนั่งขายหมูปิ้งอยู่ในตลาด มือมันพลิกไม้หมูบนเตาถ่านไฟลุกไหม้กะทิบางส่วนที่หยดลงไปกลิ่นหอมฟุ้งชวนให้คนหันมามอง จิ๊บสาวสวยประจำหมู่บ้านเดินเข้ามา เอาหมูปิ้ง3ไม้ค่ะ เธอพูดด้วยรอยยิ้มสดใส ไอ้แอลเงยหน้ามองในตามันวาว คนสวยกินหมูปิ้งจะอร่อยขึ้นไป2 เท่านะรู้เปล่า มันหยอกเสียงกวน จิ๊บหัวเราะนิดๆยื่นเงินให้ไอ้แอลรับเงิน แต่มือมันแกล้งแตะมือจิ๊บแช่ไว้นิดนึง
โอ้ยเดี๋ยว
เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น ไอ้หมูชายร่างใหญ่สูงเกิน2 เมตร ตาแดงก่ำยืนตะคุ่มอยู่ด้านหลังมันเป็นแฟนของจิ๊บ
มึงแทะโลมแฟนกูเหรอ
น้ำเสียงมันเหมือนภูเขาไฟกำลังจะระเบิด ไอ้แอลตาเหลือก เฮ้ย กูยังไม่ทันได้อ่ะ ไม่ทันขาดคำไอ้หมูจับมอเตอร์ไซค์เวฟฮอนด้าสีม่วงคู่ใจของไอ้แอลยกขึ้นเหนือหัว ไอ้แอลตาเหลือก เฮ้ยใจเย็นไอ้หมู เสียงดังโครม รถทั้งคันถูกทุ่มลงพื้นแหลกยับเยินเหมือนของเล่น ไอ้แอลอ้าปากค้างในหัวมันว่างเปล่า จิ๊บยืนอึ้งก่อนจะหันไปหาไอ้หมู นี่เธอจะเวอร์ไปไหมอ่ะ คนในตลาดมองกันทั้งบาง ไอ้แอลเข่าทรุดกอดรถมอเตอร์ไซค์ร้องไห้ นี่อาจเป็นเวรกรรมจากการย่างหมูจนโดนคนชื่อหมูย่ามใจแทน